ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมในเกม Broken Block ep สามตัวมือ วันนี้มาอยู่กับวันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมในนาม garrygodTV ไม่อยากจะโม้อะคือนาม garrygodTV มันดีอยู่แล้วหลอกเลยนะ นี่อย่างแรกเลยนะที่ผมเห็นนะมันมันขี่รถกันทำไมวะ คือมันเหมือนว่างกันอะเออมันว่างจริงๆนั่นแหละ จะถือปืนจะเอาปืนอะไรดีวะ เราอะไม่เน้นปืนอะไร เน้นปืนกล shotgun sniper ระเบิดเอาไว้ปล้นเงิน อืมเอาเงินมาด้วยพอชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ ไม่พูดไม่พูดนะครับ ทุกคนเอาไปแปลกันเอง เดี๋ยวถ้ากูแปลเลยชิบหายนะครับทุกคนโอเค ถ้าผมไม่ได้มองกล้องก็ก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าจอผมอยู่ตรงนี้นะฮะ เข้าใจไหมฮะเฮ้ยเราเป็นยูทูบเบอร์เราต้องมีแท็บเล็ต เออโน้ตบุ๊กเออเอาไปทำงานนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องตัดต่อคลิปมัน เออเอาไอ้ชิบหายไม่มาปล้นกันนี่เฮ้ยหยุดนะหยุดหยุดตำรวจนี่สถานีตำรวจผมเป็นนักยูทูบเบอร์นะครับ กูลืมการ์ด หยุดนะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดหยุดให้ดีๆเฮ้ยหยุด นำตัวหายไปมันหายไปไหนดูว่า มันมันเลี้ยวมาข้างล่างแล้วทุกคน เอาเอาเร็ววิ่งวิ่งนะครับวิ่งวิ่งเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงดิ่งเลี้ยว มันไปแล้วคุณ เฮ้ย โจรหนีไปแล้ว สัตว์ โจรหนี ใครมันปาระเบิดวะเดี๋ยวกูจะให้กูรู้นะให้กูรู้นะเดี๋ยวกูตบแม่งคว่ำเลย โอ้โห ถ้ากูตบคว่ำเดี๋ยวกูตบนานแล้วนะอยากเล่นอยากเล่น นี่มันรถเลยเดี๋ยวไปหาบ้านอยู่ดีกว่า คลิปนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีจะหาอาชีพทำก็ไม่มีสักอย่าง ผมก็เป็นนักยูทูบเบอร์เลย เฮ้ย อะไรอ่ะนี่คือใครอ่ะโอโอป้าโนโนเจ็ดหก อันนี้คืออะไร S H D H T โทมัส อ่า Welcome to Report Resort Resort เอ้ยสัตว์ งั้นเราสร้าง สร้างมาตรงนี้กันนะ ไหนๆบ้านนี้ก็โล่งละทุกคนเสร็จจบ เอาบ้านอะไรดีนะบ้านอะไรดี หนึ่งสองสามปลาสลามจิ้งจกนั่นนะ ไม่ใช่นะฮะ อันนี้มีโรงจอดรถปะวะเอ้ยไม่ขอบคุณขอบคุณ เออจอดรถจอดรถซะหน่อยเดี๋ยวมีคนขโมย เอาเปิดเปิด เปิดฮะ เปิด เอา เอาเปิดดิ เอา อ๋ออ๋อ โอเคแล้วที่จอดรถมีเครื่องซักผ้า ซักผ้าบ้านพ่อมึงมันอยู่นี่วะไอ้สัส ปิดปิดปิดได้ไหมปิด นี่ไงบริการระบบดีนะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง แล้วชิปไปสมัครมาผมชอบบ้านสีเหลืองอะเออ สีเหลืองผมเข้านะผมบอกเลย เอ่อใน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  ยูทูบเบอร์ garrygodTV ตบ ผมชอบสีแดงก็สีเหลืองนะ ไม่ใช่กูมันมีสีเหลืองป่าวะ เอาไม่มีโอ้จบละอย่าไม่สีเหลืองเลยมันเล่นกูมีอ่ะโอ้ก็ดีนะ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ นี่ทุกคนยูทูบเบอร์ garrygodTV นี่ นี่บอสนี่ผมชื่อชื่อเล่นชื่อบอสนะครับนั่นแหละ ชื่อจริงก็เด็กชายนราธิปสิริวุฒิพงศ์นะครับ นั่นแหละครับ ความจริงความฝันของผมนี่ก็ก็อยากเป็นยูทูบเบอร์นั่นแหละครับแต่ว่า ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่านะคะตอนนี้มีแค่สามสาม subscribe เองนะฮะทุกคน ผมรู้ว่า ผมจะเป็นเลยก้าวหน้าไปได้ไหมอันนี้บ้านใครเนี่ย F F Foam เฮ้ยเดี๋ยววันนี้วะ ฟักฟักโฟม มันพูดอะไรมันพูดอะไร ฟักฟักโฟมเพราะหอมึงนะ มีดิมึงเห็นพูดคุยกันนะเฮ้ย โอ้ยโง่ อ่ะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ ไม่มีชิงช้าแกว่งเองไม่เหมือนอันนั้น เอ้ย ชิงช้า ถ้าเป็นความจริงกูว่าตายนานแล้วนะ เพราะชิงช้ามันไม่มีให้ที่จับแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ เอา เอาเอาเข้าไปเอาใจหยุดเลยอะอืม ความจริงอะตอนแรกอะผมจะตั้งชื่อว่า Double garrygodTV เพราะมันมีสองตัวผมตั้ง ชื่อช่องผิดนะฮะ ผมก็เลยไม่เป็นไรก็เลยตั้งชื่อ garrygodTV ไปนะฮะ ไปแล้ว อ๋อ มันจะโดนหัวกูไหมโอ้ ที่รู้กูไปกันดีกว่าเดี๋ยวกูทำ ถ้าเราใช้สเก็ตบอร์ดมันก็จะ รถกูก็จะหาย อยู่ไหนกันหรอ เดี๋ยววันนึงนะฮะเดี๋ยวหาคน แต่คุณชื่อซาโวดคือคนไหนวะเฮ้ยซาร่า โลวิปะเอานั่นไง ไม่ใช่คนนี้นะทุกคนแต่คนนี้เขาสวยเยอะเนี่ย โอ้ดูเถอะเขาเป็นไม่คู่เราช่วยไม่ใช่ เอารถมา เดี๋ยวฟัดถึงง่ายเกิน มึงชนตู้เสาเอา แต่ชนเสาไฟฟ้าไอ้สัส แต่มึงได้ล่วงแต่มึงได้ล่วง พูดเสียงเบาทำไมเนี่ย เออ เกือบได้ชนคนตายแล้วกู รักฉันต่อไหม อ๋อ ไม่เห็นไปแน่เลยไม่เห็นกูมีชัตเตอร์ดันเลยบอกเลย ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่กูจำได้กูจำได้ ฮะมันไม่เห็นกูจริงๆเหรอวะเฮ้ย เอาไงอะ มันตาบอดได้ไงครับ เมื่อกี้กูพิมพ์ชื่อต่อหน้ามันเลยนะน่ะ มารับหน่อย ผมจะบอกว่าเป็นหญิงหรือชายนะคะทุกคนถ้าถ้าเป็นหญิงกูก็ไม่รักนะฮะ เพราะว่า กูกลัว คือเขามีแฟนแล้วเดี๋ยวกูโดนตบเขาฮะ ไอ้เดี๋ยวกูโดนโดนหาเรื่องนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเขาอาจจะ มึงขับดีๆหน่อยดิอีดอก เขาใช้รถอะไรอ่ะอ๋อรถนี้ มาสแตง ไอ้เหี้ยนี่ไปเกี่ยวเหี้ยอะไรมึงเดี๋ยวเฮ้ย บักทำไมอ่ะเราอ่ะฮะ โอเคเอารถนี้แหละมาทำไมอ่ะนี่รถนี้แรงกว่าโอ้โห นี่นี่นี่กูไม่โกอันนะอันนะ ไฮยะ โอ้โหแต่ละคนแต่งตัว เฮ้ย นี่มันอย่าบอกนะ ไซตามะ สวัสดีครับคุณไซตามะ ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง ไซตามะครับ คุณมี มีผู้หญิงคนนี้มาขี่คอได้เหรอครับ เราจะไม่บอกเราจะไม่บอกนะว่าเราอยู่ไหน มึงเห็นกูอยู่ตรงนี้แท้ๆเออเออเดินไปเลยเออมึงเดินไปเลย เอาจริงนะ แต่กูจริงมาก รักที่จะมากมาย มันก็สร้างได้สวยเลยทุกคน Welcome to Broken to find home use use หยุด เอาเป็นว่าแล้ว เมื่อกี้อาจจะไม่ได้ยินก็ได้นะ To change with speed use อันนี้อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เขายังชื่นใจอยู่ ยูทไม่เอาแน่นอนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดีกว่า
อะไร
อิ่มแบบฟ้านี่เวอร์ ไปรอแล้ว
อ่า อ่า
จับเอง
เอาฟอนอยู่หรือเปล่า
ต้องนานแล้ว
โทรศัพท์ก็เกิดมากดมาตั้ง สิบห้านาทียังไม่ติดเลย
เองไม่เห็นนะเออ เอง
ช่วยดูหน่อย
เห็นคน
กดนานเกินไปแล้ว แล้วว่าตังค์หมด
ที่ ชื่อ
มันไม่หมดเลยแม่กดไม่เป็น
บอส
ก็ต้องกดเลยแล้วก็กด
แก รี่ก็
อ่าอ่าไหนกดเองน้องกดเองไหนกดดูดิ
หา
ทีวีไหม
อ่า
ไอ้นี่น่ากลัวดีอ่ะมันก็ดี
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแอบเดี๋ยวแอบก่อน เห็นคนที่ชื่อบอสและแกรี่
อ่า
เอ๊ะ
ก็ทีวี
เอานะ
มันเป็นอะไรกลัวพอหน่อยไง
ไหม
มันไม่ใช่เหรอแม่กดเร็วเกินกดแบบไม่นั่นเลย
เสียงเสียง เอาเสียงเนี่ย
เหรอ
กดต้องต้องดูจังหวะของมันด้วยมันมีขึ้นอะไรมาบ้าง
อ้าวมันเห็น
ว่าจริงเลย อะไรวะ
เราเอง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา ฮันนะเนี่ย เฮ้ย ไปไปไปดินเนอร์ก่อนไปดินเนอร์ดีกว่า
พูดอีกนะ
โบล เควิน เอ้ย
มาถึงไหนละ อ๋อ
อืมสีพันได้แหละ
จะซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเปล่า เส้นเนี่ย ไม่จะซื้อ
เออ
โอ้ จ้าจ้าจ้าแค่นี้นะ
เอาจริงนะ เอ่อ
ไม่เอานะกลับบ้านดีกว่าไม่ต้องมาซื้ออะไรหรอก
Open visited เอ่อ คือ เขายังไม่มาแล้วเหรอ
มัน
ไม่นั่นหรอมาแล้ว
ไม่ มัน
ไม่รู้ว่าจะมาแน่
ไม่ต้องไปเดินเยอะดีกว่า อืมไม่ต้องมาเดินเยอะทางมันหรอกไม่เอา
นั่งนิ่งๆก่อน
กลับบ้านกลับเมืองดีกว่า
ทางโน้นแน่นอนไปเชื่อกูเลย
นะ
มาแล้วมาไวเกิน โอ้ ข้าวในร้าน
เอาตอนนี้พรอยู่ไหนพร ไม่อยู่เหรอ
เขาคนนั้นคือฉันเอง และที่ฉันเคยตามหา แนน เปล่าจะถาม เออ กูส้นตีนนะมึง ใจเย็น <laughs> กลับบ้านละ ไอ้ The Flash ไอ้ไอ้รถกูเนี่ย อันนี้รถซาวอยลีดนี่นี่รถรถเราอยู่นี่ เออ ไปละ อืม ไปแล้ว The Flash use อืม เดี๋ยวนะ ไอ้บ้านไอ้คนที่ซาว ต้องเจอด้วยเหรอวะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้าน แอคเข้าก่อนแอคเข้าก่อนแล้วรอแอคเข้าก่อน ไม่รู้ว่าเขาจะรับแอดหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะไม่รับ ชีส วี เอส มันทำอะไรของมันวะเอานะเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยหยุด หยุดหยุดฟังเสียง เฮ้ยเกิดเหตุฆาตการเหรอช่วย มัน เฮ้ยเกิดเหตุเกิดเหตุไม่คาดฝัน ไอ้เหี้ย แล้วโจรเข้าบ้านกู มันจะ อ้ายบ้านเรานี่น่าจะสงบดีนะเนี่ย เออเปิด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 อืมเปิด เปิดกูค้าง ไม่เจอ อ้าวไปละ เข้ามาทำไมเนี่ยอ้าวนั่งดื่มชาเชียว เออ อะ มึงมึงเปิดไม่ได้นี่ก็เปิดไง มึงเปิดไม่ได้เลย มึงมันโง่ ลัก เฮ้ยเดี๋ยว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 ไปเลยไหม อ่าใช่ไหมเลิฟอืมเมื่อกี้มันขับบ้านผ่านแถวๆนี้นะ เมื่อกี้ชื่อคุ้นๆนะวันนึงนะ เออไม่ใช่เนื้อโอ้ย เกือบเกือบได้เป็นลมหมันละ อะไร เองไทยไหม ไอไอโย ไอไอโยมันแม่ เออไอโย กูถามมันที่ไหน ถามกันเมื่อกี้เองไม่เห็น บ้านเราใช่ ไหม เดี๋ยวถ้ามันไม่เห็นบ้านกูจะแม่งปล้นกูทำไง น่าจะไม่เห็นแล้วเนาะ แอมมี่มี ซี โอ้ชิบหายแม่งมาแล้ว ฟันดูฟันแอปเร็วกันโอ้โหไอ้ชิบเฮ้ยเฮ้ยไม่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  ไม่นะไม่นะอย่ามายุ่งกับบ้านกูอย่ามายุ่งกับบ้านกูออกไป นอนละ อะ เมื่อกี้อาผมอาจจะตาฝาดก็เลย ตาเรานี่ละเมออีกละ น่ะผมบอกแล้วไม่เกี้ยตาผมละเมอไปเอง อืมไม่ใช่จะ อีกรอบสิ ว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกเชื่อดิ ผมทุกคนครับบ้านผม มีพลังงานบางอย่าง อาจจะไม่ใช่ก็ได้ เราอาจจะตาฝาดอีกรอบ เออ ไม่ถือปืนไปยิงกูแล้ว ทำกันดิทำกันดิออกออกจากบ้านกันเออ เออ ยอมแล้วครับยอมแล้วครับผมยอมแล้ว เกือบ ได้ มึงจะมาปล้นบ้านกูใช่ไหมมึง อยู่ไหน มึงมาปล้นบ้านกูเหรอ มึงปล้นบ้านกูเหรอออกไปออกไป ออกไปออกไป ออกไป ออกไปอย่ามาปล้นบ้านกู อย่ามาปล้นบ้านกู ไปมาจะไม่กระตู้เซฟกู ออกไปจากบ้านกู เฮ้ยหยุดออกไปจากบ้านกูเฮ้ยจ้ะเฮ้ยตู้เฮ้ยตู้ เฮ้ยยิงแม่งก็จบแล้ว ได้ มึงออกมาไม่ได้แน่ แล้วที่ฉันอ่ะ เออ อ้าว รู้ได้ไงวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ หรือว่า วิยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวลงคลิป ผ่าน ผ่านอามาอะ ผ่านอะมาอะ มันอยู่ไหนวะ มันคนบ้านกูบ้า ไม่น่าจะใช่ อ่ะ เออ เออ กูว่าใช่แล้วแหละ กูว่าใช่แล้ว ผีหลอกกู เออเออเออ อะไรอะไรวะ อะไรมีปัญหาอะไร อะ อะไร ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันทำอะไรบ้านกูเฮ้ย อย่าทำอะไรเพื่อนกู ระเบิดบอมแม่ง ไอ คนชื่ออันนี้ F F from dinner โอเค F F from อืม Tourist Baker ไอ้ที่นี่มันตัวแสบคือใครวะ เมื่อกี้เหมือนกูได้เสียงอะไร บ้านกูไม่นะรีบล็อกเร็วรีบล็อกไม่เร็ว ชัว บ้านกูโดนบ้านกูโดนอะไรบ้างบ้านกูหันซ้ายขวาไม่เจอ มันได้เสียงอะไรมันได้เสียงมันได้เสียงมันได้เสียง มันได้เสียงอะไรบ้างได้เสียงโอ้ย หัวนมกูแทบหาย โอ้ยเกือบไม่รอดแล้ว เอ้ยเอาอ๋อ มันมาระเบิด ดูฮะอ่ะเราเราจะมาดูกันนะว่ามันสร้างมายังไงอ่ะ ไอ้อ่านว่าเลย เราดูนี่เพื่อนใจเย็นใจเย็นอย่ามาบุกบ้านกูนะอย่าบุกบ้านกูอย่าบุกบ้านกู เราถ่าย อ๋อมึงจะขี้ทำเพื่อ โอเคนั่น จะขอจบได้ไหมอ่ะ เออขอจบตอนนี้เดี๋ยวมันลงคลิปไม่ได้นะทุกคน โอเคนั่น
ประพรอยู่บ้านนะป่ะ
สำหรับ
ไม่อยู่
คลิป ใน วัน นี้ ขอตัวลาไปก่อน
สักกระเบือเนี่ย
สวัส ดี
พอไม่ติด โทรศัพท์บ้าน
ครับผม ทุกคนจะคิดว่าบ๊ายบาย